ทำอย่างงามและเป็นแบบอย่างที่ดี เดี๋ยวจะล้อมรั้วให้เลย ล้อมล้อมหมดเลย เข้ามาจะต้องดูก่อนดูประวัติก่อน คุณยิ้มได้ไหมนะคุณยิ้มได้คุณก็จะจะผ่านเข้ามานะเพราะเราเลี้ยงตลอดชีวิตเนี่ย คุณไม่ต้องสนใจแล้วว่าพรุ่งนี้จะมีกินหรือไม่มีเรามีให้ท่านกิน แล้วมีอาหารตามสั่งด้วย ท่านสั่งอะไรก็ได้อย่างนั้นอ่ะถ้ามันมีนะ ถ้าไม่มีท่านก็ไปสั่งข้างนอก ประมาณนั้น เอาจริงๆเนี่ย ถ้าใครคิดจะทำสถานธรรมปฏิบัติธรรมนะหลวงตาแนะนำไว้เลยตอนนี้เลยนะฮะ คุณตั้งกฎเกณฑ์ไว้เลยว่ามาที่สถานที่ตรงนี้แล้ว คุณอันดับแรกคุณต้องยิ้ม อันดับที่สองถ้าอารมณ์เสียคุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้ใหม่ เปลี่ยนมาอยู่กับพระเปลี่ยนมาอยู่หลวงปู่ ถ้าคุณ เปลี่ยนไม่ได้ภายในเจ็ดวันสถานที่ตรงนี้ไม่รับท่านนะคะ เพราะท่านไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักท่าน ท่านไม่รักตัวเองล่ะวิญญาณก็ไม่รักท่านมนุษย์ก็ไม่รักท่าน แล้วท่านจะใช้ชีวิตยังไง อนาคต เพราะไหนๆท่านมาแล้วอ่ะ ทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งเมียทิ้งทรัพย์สมบัติทิ้ง ไม่มีจะทิ้งก็จำเป็นต้องทิ้งนั่นแหละ <laughs> ไม่อยู่แล้ว เออ เนี่ย ทำได้นะ พวกที่ทำ สถานธรรมอนาคตเนี่ยฟังไว้นะเนี่ย ฟังหรือเปล่าในเว็บอ่ะ เมื่อวานก็อยากคนนู้นก็จะทำคนนี้จะทำ ทำได้นะแต่คุณต้องหาระบบตัวเอง ตัวเองต้องทำ อ้าวก็บ้านเราก็ต้องทำไง มันก็บริการ ถ้าท่านตั้งสัจจะอธิษฐานได้นะ สถานธรรมพุทธภูมิปัญโยสาขาอะไรก็ได้ที่นี่ ท่านเข้ามาแล้วท่านต้องยิ้ม ท่านห้ามเป็นทุกข์โดยเด็ดขาด เพราะท่านอารมณ์ทุกข์ท่านกับท่านท่านเท่ากับท่านทำลายตัวท่านเอง ท่านไม่สงสารตัวท่านเหรอ ไหนๆก็เกิดมาแล้วอะนะ แก่ช้าหน่อย นะ เอาเป็นแบบอย่างเลย ใครจะทำสถานธรรมโมทนาสาธุล่วงหน้า สาธุรีบทำเลย ก่อน <laughs> ก่อนที่ท่านจะแก่ ลองคิดว่าโลกนี้ไม่มีของใครหรอก เดี๋ยวก็ตายตายกันหมดแล้วตายทีละคนสองคนเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ตายอยู่เนี่ย ใช่ไหมตัวว่า เนี่ยตัวต้องไปหาที่แล้วล่ะ หาที่แบบ รอยยิ้ม สถานที่รอยยิ้ม เอาไหมตุเอาสักที่ดีไหม ทำเป็นตัวอย่างเลย อย่างน้อยๆก็มีกับเราก็ แม่เราอะสองคน ยิ้มให้กันตื่นมาก็ยิ้มให้กันไม่มีใคร <laughs> ดีไหมตุ๊ว่า หลวงตาว่าดีที่สุดแล้วนะมันก็ แค่นี้ตุ๊กกระดังแล้วล่ะ ใช่ ปีสองปีสามปีแล้วไปเนี่ยไม่มีใครกล้าไปอยู่เพราะ ไปแล้วต้องยิ้มไงใช่ไหม <laughs> เรามีน้ำไม่กินนะลูก เรามีสมุนไพร ไอ้ที่คิดเนี่ยหลวงตาเคยคิดนะว่าจะทำที่ใดที่หนึ่งสักที่หนึ่ง เป็นดินแดนที่ไม่มีคลื่นพวกนี้เลย จะไม่มีเผือกมีมันจะไม่มีการด่าไม่มีอะไรเลยให้เก็บยิบไว้ในใจ ห้ามออกมาทางกายห้ามออกมาทางวาจา เก็บยิบเลย <laughs> ให้เก็บให้สนิทเลย <laughs> ดีไหมตัวว่า สวรรค์บนดินนะ ใครเข้ามาก็จะโอ้โห น่าอยู่มากเลยฮะต่างคนต่างอยู่ เข้าไปเหมือนไม่มีใครเลยอะ มีแต่เสียงสวดมนต์ พอจะสวดมนต์ใกล้สมค่อยออกมาเลื้อยออกมาทีละคนสองคนพอสวดเสร็จก็หายไปเลย ตัวตัวว่าจะมีไหม หลวงตาว่าจะจะมีอยู่นะ จะทำอยู่นะสักที่หนึ่งจนได้นะ มันมีอยู่หลายที่ตอนนี้เราก็ปักสักที่ตรงนั้นได้ที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ สถานที่รอยยิ้มสถานที่ชะลอความแก่ สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์เลยฮะ ภายนอกก่อนนะตุ๊ เก็บไว้ภายใน <laughs> โอ้คลิปนี้ดังแล้วเนี่ย อย่างคลิปนี้เนี่ย วันนี้พูดดังนะเนี่ยดังไปทั่วโลกแล้วเนี่ย คนจะทำตามหลวงตาพูดนะเนี่ย สักใครเสียเนี่ย สักที่หนึ่งนะไม่รู้ใครละ เอาตู้มีอะไรถาม เดี๋ยวพรุ่งนี้มีช็อตเด็ดอีกนะ
ลองซ้อมยิ้มกันก่อนนะตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวอยู่ไม่ได้นะ <laughs> มีคนมาบอกเขาว่าครับหลวงตา ไม่รู้ว่าจะสวดมนต์ไปทำไมเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็เป็นคนดีอยู่แล้วตายไปก็ ก็ไม่รู้เรื่องจำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ
ไม่จริงหรอก
แล้วเขาบอกว่าเราจะแนะนำหรือบอกกล่าวคนแบบนี้อย่างไรดีนะครับ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ในโลกวิญญาณมันเป็นยังไง
ครับ
โน่นแหละ การจะสร้างฐานก็ต้องเข้าใจนะ พอมีฐานมันก็ต้องพิจารณาแล้วเอ๊ะเกิดตายแล้วไปไหน โลกวิญญาณมันเป็นยังไงนี่ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงให้หลวงตาไปดูไง สมัยท่านอยู่ท่านก็พาไปได้เพราะท่านบารมีเต็มไงถ้าท่านพูดมันก็เป็นภาพแล้ว ภาพญาติเรานั่นแหละ
อืมครับ
เรารู้ญาติเราเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนั้นนะใช่ไหมกรรมที่เขาทำอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะแล้วเราไปเชื่อได้ยังไงล่ะ มันต้องเชื่อเรื่องนรกสวรรค์นะไม่ใช่คุณอยู่ในโลกนี้ผมก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องทำ ในโลกวิญญาณไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืมครับ
มันอยู่ที่บุญนะ บารมีทั้งสิบนะ คุณให้ทานหรือเปล่าทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขานู่น มันจะ โน่นนะพุทธศาสตร์ท่านสอนอย่างโน่นนะคือบันทึกบุญนะ บันทึกความดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ใช่ไหมมันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดน่ะ
ครับ
อาศัยมนุษย์สัตว์วิญญาณด้วยกันเนี่ย มันจะไป ว่าไปอะไรกันมันก็เป็นฝากความไม่ดีต่อกัน
อืม
ที่ขาดฝากความไม่ดีข้างหน้ามันก็ต้องเจอกันอยู่ดีอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ไม่เห็นคิดยากแล้ว ถ้ารู้อย่างนี้แล้วจะไปว่าใครไหมเอาจะว่าไม่ว่านะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปโต้เถียงหรือไปอะไรกับเขาเพราะว่าเขาไม่รู้
ไม่เถียงอ่ะไม่ไม่เคยเถียงใคร
ครับ
พอจะเถียงก็หนีแล้วฮะ
อืม
พอมันพูดกูก็ไปแล้วกูไม่อยู่ เรื่องยาวทุก
เพราะยุคนี้มันยากที่จะให้คนเชื่อใช่ไหมครับหลวงตา
มันไม่รู้ไง ถ้ามันรู้มันไม่ทำหรอกนะตุ เพราะมันไม่รู้เพราะมันไม่ฝึก พุทธศาสตร์มันต้องฝึกนะ
ครับ
ถึงจะมีในอดีตถึงจะเกิดมารวยมันต้องฝึกนะ มันต้องฝึกต่อนะเพราะที่ท่านรวยยากดีมีจนยังไงท่านมาโดยกรรมไง มันหมดนะไม่ใช่ไม่หมด
ครับ
ทั้งรูปทั้งนามหมดนะฮะ
แล้วอย่างคนที่เขาใช้ชีวิตปกติคือไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครแต่ก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องบุญเรื่องการไหว้พระสวดมนต์อย่างเงี้ยครับ
เขาไม่เข้าใจไง
อันนี้ระดับภูมิที่เขาจะไปเนี่ยครับหลวงตา
ภูมิที่เข้าใจไปแล้วส่วนใหญ่เกิดเลยฮะ ไม่มีความไม่ดีอะไรส่วนใหญ่จะเกิดเลยส่วนใหญ่นะ
ครับ
เพราะมันไม่มีไม่มีที่จะไปแล้วนะมันก็ต้องเกิดมนุษย์ไง
อืม ครับ
ไม่มีที่ให้ท่านไปแล้วพรหมท่านก็ไม่ไปเพราะท่านไม่ได้ฝึก <laughs> บุญท่านก็ไม่ทำให้ใครท่านก็ไม่ได้ให้ใช่ไหมล่ะเออแต่ท่านก็ดีอ่ะ
อืม ก็ดีกับตัวเอง
เออถ้าไม่มีกรรมอะไรมากมายใหญ่ขนาดเวลาท่านตายท่านก็เข้าท้องเลยไง
ครับ แล้วก็เกิดมาเป็นคนมนุษย์ปกติธรรมดา
ก็ปกติธรรมดานะ จะใหญ่ก็ไม่ใช่
อืม
ยกเว้นท่านจะมา อัปเกรดในเมืองมนุษย์เนี่ย
ครับ อืมแต่ถ้าบางชาติเขาอาจจะเผลอติดเผลอทำผิดก็อาจจะมีหลุด
ถูก
อืม
เพราะว่าต้อง ต้องทำความเข้าใจให้ได้ไง คือทำทำทำความศรัทธาให้เกิด
ครับ
เอาเป็นว่ามนุษย์เราเนี่ยเอาอย่าเราเนี่ย เอาพิจารณาอดีตเอา ตั้งแต่จำความได้นี่ที่เราบันทึกไว้เนี่ย มันยังอยู่ไง รูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกาย เราทำกรรมบันทึกกรรมตลอดทุกลมหายใจเข้าออก ตั้งแต่จำความได้เวลาตายแล้วมันก็รีเลย์กลับมา
อืมครับ
ทั้งดีหรือไม่ดีอ่ะ มันไปสวรรค์หรือไปข้างล่างก็อยู่ที่การกระทำของเราไงใช่ไหมล่ะ
ครับ
เข้าใจยากนะทุก
อืม
ถ้าไม่ฝึกถ้าไม่พิจารณาถ้าไม่สัมผัสจริงๆแล้วเนี่ย ยากนะ
ครับ
คนมันถึงวัตถุมันถึงเจริญ โลกมันถึงวุ่นวายเห็นไหม <laughs> ก็วัตถุเจริญวิ่งวัดวิ่งวิ่งตามวัตถุกันทุกคนเลย
ครับ
เรียนหนังสือเนี่ยเรียนทางโลกเนี่ยตามวัตถุนะ คนที่เขียนบทเรียนคือคนที่ สร้างบทเรียนนะเขาเขาเรียนให้เราติดวัตถุ ใช่ไหม มนุษย์ไม่มีอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่ติด มนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรมีปัจจัยสี่แค่นั้นเอง บางคนบอกโอ้ยไม่ทันเขาจะไปทันเขาทำไมล่ะ
ครับ
เออ เห็นไหมนะ คนทันทันนั่นนะแก่มาก็ ป่วยแล้วก็ตาย ตายแล้วเอาไปไม่ได้
อืม ครับ
เออ ไม่มีอะไรเลย คือไม่มีอะไรไง
หลวงตาบอกมันสุขแป๊บเดียว
โอ้โหตดไม่หายเหม็นแล้วตายแล้ว ตายแล้วก็เกิดแล้ว
อืม
การเวียนว่ายตายเกิดไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนแล้วถ้าฝึกอ่ะ
ครับ
ถ้าฝึกจริงๆอ่ะรู้จริงๆน่ะไม่ทำอะไรหรอก
อ่ะแล้วอย่างคนที่เขามีธุรกิจหน้าที่การงานอยู่ตอนนี้ที่เขายังทิ้งไม่ได้เงี้ย
คุณทิ้งไม่ได้ตอนนี้อนาคตคุณก็ต้องทิ้ง
อืม
ถ้าพรุ่งนี้คุณป่วยนะคุณก็ต้องทิ้ง
ครับ
เออทิ้งไหมทิ้ง ไม่มีใครไม่ทิ้งหรอกทิ้งโดยป่วย
อืม
ทิ้งโดยตาย
ก็บอกยิ่งทำพออยากจะหยุดมันก็หยุดไม่ได้แต่มันกลับยิ่งเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อย
อ้าว ก็เขาไม่เข้าใจไง
ๆครับ
เออถ้าเขาเข้าใจเขาจะทำหรือ
อืม
เหมือนหลวงตาเข้าใจหลวงตาก็ลาออกไม่ทำ
ทิ้งเลยครับ
ทิ้งไว้อยู่ทำไมทิ้งดิ ทิ้งมาเลยไง
เงินเดือนเยอะนะครับ
ทิ้งทุกอย่าง ฮะ
เงินเดือนเยอะนะครับ
โอ้เงินเดือนก็ใช้อะไรไม่ได้หรอก รับมาก็บางทีก็ไม่เหลือหรอก บางทีก็เหลือ
อืม อ่าเขามักจะตื่นตอนตีสี่ตีห้าออกไปเดินรอบบ้านเป็นประจำเลยครับหลวงตาแต่พักหลังๆเวลาตื่นไปเดินนะครับก็มักจะได้ยินเสียงสวดมนต์เกือบทุกวันเลยเขาเลยถามว่าภูมิไหนที่สวดมนต์อย่างเงี้ยครับหรือว่าเขาได้ยินเสียงที่เสียงมาจากไหน
โอ้มนุษย์เนี่ยนะสวดนะ มนุษย์เนี่ยพากันสวด
ครับ
เราอยู่ที่ไหนถ้ามันเพลินๆเราก็ได้ยินเสียงสวดอยู่แล้วเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายนะ มันฟังได้ทั่วโลกธาตุนี่นะ กำหนดได้โลกธาตุหมดเลยอะถ้าเราฝึก มันฝึกที่ใจ ฝึกที่จิตจิตเป็นตัวควบคุมตาหูจมูกลิ้นกาย ควบคุมเข้าเข้าเข้าออกออก <laughs> เข้าใจไหม
ครับ
เราบังคับมันได้ฝึกจิตได้เนี่ยมันก็รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย เราจะฟังเสียงแม่เรา อยู่ก็ได้ถ้าเราฝึกอะนั่งเนี่ยเราแม่เราทำอะไร พูดอะไรเราก็ได้ยินน่ะ
ครับ อืม
มันยิ่งกว่าระบบนี้อีกนะ ระบบนี้ไปไกลไม่ได้หรอกช้าช้ากว่าจิต ไปยุโรปมันเจ็ดถึงสิบวิจิตนึกไปถึงเลย นึกเห็นเลยอ่ะไวไหมทุ
ครับ
ทำไมไม่ฝึกล่ะ
ฝึกยากนะครับ
มันไม่ยากเนี่ยกินนอนสวดมนต์ยากตรงไหน เออ ยากไหมกินนอนสวดมนต์เนี่ย ถ้าทำจริงๆนะไม่ยาก ถ้าไม่ทำก็คือยาก <laughs> ใช่ไหม อ้าว อธิษฐานเลย ชีวิตนี้ข้าพเจ้าจะยิ้มอย่างเดียว พูดกับใครไม่เกินสองสามคำ แล้วก็จะไม่พูดต่อ พูดกับคนอื่น ก็สองสามคำ ก็จะไม่พูดต่อ ข้าพเจ้าจะยิ้มอย่างเดียว ดีไหมทุ
ครับ
อยู่ในฐาน
อยู่ในคลื่นอยู่
อยู่ในการสวดมนต์อยู่ในการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญอยู่ในการบังสกุลสละ
ครับ
อยู่กับการบวชในอยู่กับการพิจารณาโอ้ยงานเนี่ย รัดตัวมากเลย ไหนจะบังสกุลสละ ไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาไหนจะโมทนาบุญไหนจะบันทึกบุญไหนจะพิจารณาไหนนึกตัวเองเป็นจักรพรรดิ ไหนว่าจะโอ้โห ไม่มีเวลาคุยหรอกทุก ทำจริงนะไม่มีเวลา ทำจริงๆนะเดือนก็รู้แล้ว ว่าเวลาเราเนี่ยโอ้โห โคตรรัดเลยบันทึกบุญบันทึก
เวลาเป็นบุญเป็น
เวลาเป็นบุญหมดเลยใครพูดอะไรไม่ได้เรื่องกูก็หนีแล้วไปไปหาบุญแล้ว
ครับ อืม ถ้านักธุรกิจก็เวลาเป็นเงินเป็นทองครับ
ใช่อันนี้เวลาเป็นบุญไง เพราะเราเป็นผู้มีบุญนะ เราเป็นผู้มาบันทึกบุญ มาบุญรักษา เดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อทุกคนเลยเข้ามาที่นี่บอก คุณบุญรักษา คนไหนรักษาบุญนะก็บุญรักษาคนไหนก็รักษาบุญอะไรประมาณนั้นคือชื่อบุญบุญทั้งนั้น บุญมีอย่างเงี้ยบุญมาเนี่ยบุญรักษา บุญเจริญอย่างเงี้ยโอ้โห ยางงาม มีผู้มีบุญว่าแต่เพราะชื่อบุญหมดเลยเข้ามาปั๊บดูบัตรประชาชนเขียนใหม่เลยคุณชื่อนี้นะบุญรักษานะจ๊ะ ประมาณเนี้ย แล้วก็ได้ดินแดนแห่งผู้มีบุญดินแดนเป็นรอยยิ้ม โอ้มีมีหลายเวอร์ชันแล้วเนี่ย โอ้เวอร์ชันหลายเวอร์ชันแล้วเนี่ย เมื่อปีที่แล้วก็มีหลายเวอร์ชันเหมือนกัน
ครับ ข้อวัดเพิ่มแล้ว
แต่ที่พูดมานี่ไม่ได้สักเวอร์ชัน เพราะว่าควบคุมไม่ได้
อืม อ่า ลองฝึกกำหนดตามที่หลวงตาบอกนะครับว่าก่อนนอนเนี่ยว่าอยากตื่นเช่นวันนี้อยากตื่นตีสี่ครึ่งปรากฏว่าก็หลับสวดมนต์ไป พอถึงเวลาก็ตื่นเวลานั้นจริงๆโดยที่ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเงี้ยครับ
ใช่หลวงตาก็ทำตั้งแต่ฝึกกับหลวงปู่ใหม่ๆนะฮะ เพราะนาฬิกาปลุกสมัยก่อนมันโอ้โหรำคาญเลยกิ้งอยู่นะ ก็เลยไม่ได้ปลุก กำหนดเอาว่าพรุ่งนี้ตีห้า แล้วก็ตรวจ พุทธังสรณังคัจฉามิหรือนะโมพุทธายก็หลับไป มันตื่นตอน พอมาตื่นอีกทีก็ ดึกๆก็ตื่นนะตุแล้วก็สวดต่อ
ครับ
รู้ว่าไม่ลุก
อืม
พอมาตื่นอีกทีก็ตีสี่แล้วนะ
ครับ
ตามที่กำหนด
จริงๆแล้วจิตเราเองเนี่ยเราสามารถควบคุมได้บอกเขาได้
ควบคุมได้นะถ้าฝึกนะ
ครับ
หลวงตาเจอพระหลายองค์นะบางองค์เนี่ยท่านจะพักห้านาทีเนี่ยท่านนิ่งเลยนะ อยู่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะท่านบอกเอ้ยพักก่อนนะ นอนลงไปถึงห้านาทีสิบนาทีท่านก็นิ่งแล้ว
ครับ
ไม่ไหวติงนะสักพักแล้วก็ ฟื้น
ออกมามีกำลังเลย
ใช่
ครับ
คือควบคุมมันได้อะ จิตมันคงผูกธาตุถ้าพักจิตมันก็เหมือนพักธาตุ แต่ที่เราทำงานหนักเนี่ยธาตุมันบีบเราให้พัก
ครับ
แต่จิตมันไม่พัก
อืม
เวลาเราพักมันก็ฝัน เวลานอนก็ฝันแต่ที่พักคือธาตุเรา
ครับ อืม
มันเดินมากทำงานหนัก
ครับ
มันจำเป็นต้องพัก
อย่างบางคนเขาบอกนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอเงี้ยตื่นมาก็ไม่สดชื่นเลย
กระแสจิตกับกระแสธรรมกระแสจิตกับกระแสไตรสรณาคม
ครับ
ถ้าเป็นเนื้อเดียวกันถ้าเป็นคลื่นเดียวกันมากขึ้นเนี่ย
อืม
มันมันจะรู้สึกอยู่ตุ
ครับ
รู้สึกนะ มันอยู่ที่เราทำหรือเปล่ากันใหม่ๆเราก็ทำนะพูดถึง เนี่ยมาใหม่ๆแล้วก็ทำค่อยๆทำนะใหม่ๆมันก็คิดโน่นคิดนี่เราเวลาสวด ถ้าคิดไม่ไหวก็เปลี่ยนความคิด คิดไปถึงบุญคิดถึงพระ คิดจะไปทำบุญคิดจะไปแผ่เมตตาคิดจะไปสร้างพระโน่นนี่นั่นแล้วก็สวดไปด้วย หลายวันหลายเดือนเข้าเนี่ยความคิดมันก็น้อยลง มันเริ่มเบามันเริ่มเพลิน ที่เพลินแล้วมันก็เริ่ม ไปเรื่อยๆมันก็เหมือนร้องเพลงเพลินนั่นแหละทุกมันก็เล่นไพ่เพลินน่ะ ก็ใหม่ๆก็ยังไม่เพลินหรอกเพราะมันยัง ไม่มัน <laughs> พอเล่นนานๆเขาเพลิน
ครับ
เพลินไม่อยากคิดอะไรแล้วไม่ทำอะไรแล้วอยู่กับความเพลินนะสวดมนต์เหมือนกัน ถ้ามันเพลินจริงๆมันไม่ทำอะไร
อืม
ทิ้งหมดนะ
ครับ
ทิ้งภาระแม้แต่เขากินยังไม่ไปกินเลย มัน มันเพลินอยู่งั้นนะ
อืม
ลองคิดดูชีวิตจะเป็นยังไง
มีสุขนะครับ อืม
เริ่มมีฐานนะ
ครับ
พอมีฐานแล้วมันก็ทำเองในอนาคตเป็นผู้มี ประโยชน์กับตัวเอง ไปไหนก็เป็นผู้มีประโยชน์
อืม อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าสวด มนต์รอบสองทุ่มครึ่งตามหลวงตานะครับพอสวดไปเรื่อยๆมันเพลินมันก็หลับไปเลยอย่างเงี้ยครับ
ดีฮะ ให้มันหลับไปเลยฮะ
ครับ
มันจะได้พัก
อืมอันนี้คือปกติใช่ไหมครับ
แน่นอนนะปกติ ในอนาคตมันอาจจะไม่หลับก็ได้
อืม
ตอนนี้มันหลับไปก่อนนะ
ครับ
นานๆเข้ามาเห็นบางคนไม่หลับนะ
ค่อยๆปรับไปก่อนนะครับ
มันไม่หลับแต่มันก็ไม่เพลีย
ครับ
บางคนก็ไปหากินยาโน่นยานี่จริงๆไม่ใช่ ถ้ามันไม่เพลียนะมันมีกำลังอยู่นะไม่ต้องไปทำอะไร มันไม่มันไม่หลับก็ปล่อยมันนะ ขอให้มันอยู่กับพุทธมนต์ก็แล้วกัน
ครับ อืม
หน้าตาก็จะอ่อนวัย
อ่าอธิษฐานบวชในครับหลวงตาแต่ทีนี้มีข้อสงสัยว่าตอนที่สวดจักรพรรดิเนี่ยครับ จำเป็นว่าเราจะต้อง นึกว่าตัวเองเป็นพระดีหรือต้องนึกว่าตัวเองทรงเครื่องจักรพรรดิดีครับ
อ้าวก็บวชในแล้วก็เป็นพระเด็ก ก็สึกจากพระมาเป็นจักรพรรดิซะสิ
อ๋อ
อ้าวสึกจากพระแล้วนะเป็นจักรพรรดิแล้วก็
ครับ
นี่ก็คือว่าสึกแล้วไง
อืม
นึกนึกสิ่งไหนก็สิ่งนั้นก็ มาที่เราอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อ่า ที่หลวงตาบอกว่าเวลาสวดมนต์ให้พิจารณาไปด้วย ญาติธรรมเขามีข้อสงสัยว่าการพิจารณาเนี่ยต้องเริ่มจากพิจารณาอะไรก่อน
พิจารณาอะไร โอ้ถามดีพิจารณาตัวเองกูสวดมาตั้งสิบปีแล้วไม่เห็นไปไหนมาไหนแล้ว
ครับ
พิจารณาดิขี้เกียจหรือเปล่าสวดเป็นเวลาหรือเปล่าหรือไปเผือกมันหรือเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
อืมก็เห็นอยู่ๆบางคนเขาก็ มีอะไรสารพัดแต่กูทำไมไม่มีอ่ะ ท่านก็บอกเองเป็นมนุษย์หรือเปล่า
ครับ
เขามีเองทำไมไม่มีอ่ะ
อื
เออเขาเป็นพุทธเจ้าเองทำไมไม่เป็นน่ะ
ม ครับ
ทุกอย่างมันมาจากมนุษย์นี่ ใช่ไหมจริงไหมล่ะตัวว่า
ครับ
เออเราพิจารณาตัวเองเนี่ยไปไหนดี เห็นไหมล่ะ
โอ้
ฝึกมาเนี่ย จะกลับไปทำงานทางโลกดีไหม
ครับ
ไปแล้วก็ได้อะไร
อืม
บวชเนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย มันต้องได้อะไรดิใช่ไหมน่ะ
ต้องได้บ้างนะครับ
อ้าวใช่
ก็ต้องได้ไปเรื่อยๆนะครับ
อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีความสงบมั่งมีความเพลิดเพลินมั่งมันก็ต้องรู้แล้ว
อืม
เพราะอนาคตเนี่ยเราต้องแก่นะ แก่แล้วเราจะไปยังไงอะ
ไปยังไงไปไหนอยู่ที่ไหนทำอะไร
หลวงตาน่าเสียดายนะ
ครับ
คนที่มาอยู่ใหม่ๆนะนะ แก่ลงแก่ลงไม่มีอะไรเลยอะ ทั้งๆที่เวลามีเวลาเท่ากัน ชีวิตเท่ากัน
ครับ
บางคนเขาไม่ทำไม ไปอ่ะทำไมเขารู้ว่าต้องไปนี่ไปเนี่ยไปสร้างบารมีเขาบางคนก็อยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
ไม่เอาอะไร
ครับ
เออ ก็มันคิดไม่ออกเพราะมันไม่ทำไง
อืม
ไม่ทำมันจะคิดออกได้ไงเนาะใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าต้องทำไม่ทำไม่ได้เพราะแก่ แก่มาแล้วใครจะเลี้ยงอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ต้องเลี้ยงอ่ะที่นี่เลี้ยงอ่ะแต่ว่าใครจะดูแลแค่นี้
ใครจะดูแลท่านในอนาคต
อย่างเวลาป่วยอ่ะเออเวลาป่วยนะ
ครับ
เพราะเราเรานำกรรมมาด้วยเนี่ย ถ้าไม่ป่วยก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมถ้าป่วยล่ะ
ครับ อืม
มันไม่แน่เนี่ย เพราะนั้นต้องฝึกไหนๆก็มาแล้ว
ไหนๆก็มาแล้ว
อ้าวก็มาแล้วไง ก็โกนหัวแล้วอ่ะ
ครับ
เออจะไปปล่อยหัวเหมือนเดิมก็โอ้อายเขาเดี๋ยวก็จะพูดว่ายายนี่เดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยวก็โกนเดี๋ยวก็ปล่อยไม่เห็นในในถ้ำมีตั้งหลายคน อันนี้มันรักก็เปิดแล้วก็ปิดนี่หว่า มันเอาไม่เอาเอาจริงก็ไม่จริงในอนาคตเป็นคนที่ลังลังเล เอาอะไรไม่แน่นอน เนี่ยลุงลุงตาเห็นหลายคนแล้ว เอ้ายายนี่เดี๋ยวก็ ปล่อยผมเอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็โกน ไม่แน่นอน ท่านจึงบอกว่าเล็งตัดสินใจอะไรฮะอย่าไปถอยหลัง ถ้าโกนก็โกนเลยถ้าสึกก็อย่าต้องโกน โกนมีผัวก็โกนหัวนั่นแหละ อ้าวก็โกนแล้วไง จะปล่อยทำไมล่ะ ใช่ไหมล่ะทำอะไรแล้วอย่าถอยท่านบอก ถ้ามีเมียก็โกนผมนี่แหละก็โกนแล้วก็โกนไปเรื่อยตลอดชีวิตไง
อ๋อ
ก็จบแล้วไง มันจะได้ไม่ลังเลสงสัย
ครับ
มันจะเอาจริงๆจังๆในชีวิตไง ไม่ใช่โอ้โหอยากโกนก็โกนไม่อยากโกนมันไม่จะเอาไงกับชีวิตเลย โอ้ยลำบาก ลำบากเหลือเกิน อ่ะจริงไหมตัวว่า
โอ้ ถือว่ามีสัจจะในชีวิตนะครับ
ใช่
อืม
สัจจะคือความจริงนะตัว
ครับ
อธิษฐานคือความมั่นจริงจังและมั่นคงนะถ้าอยากโกนก็ไม่ต้องโกน ถ้าโกนแล้วก็ต้องโกนตลอดชีวิตแหละ
โอ้ เป็นผู้นำแฟชั่นนะครับ
ถูก
<laughs>